มาเพื่อนๆมากินข้าวกับหมกปลา หมกปลาอะไรเนี่ย หมกหมกหมกปลาช่อนตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ยน่ากินน่ากิน หมกแล้วก็อ่า เดี๋ยวจะลองกินให้ดูอร่อยป่ะไม่รู้ไม่อุ้ยต้องเอาพริกด้วยเหรอ อืมอร่อยอยู่ <laughs> อร่อยอยู่ค่ะแล้วก็มีปลาปลาจ่อม ปลาจ่อม ปลาจ่อมแล้วก็มีพริกด้วยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวลองกินก่อนชิมดูก่อนอร่อยไหม เขาเรียกปลาจ่อม แซ่บแซ่บ พริกเผ็ด อันนี้ปลาเขาเรียกปลา ปลาอะไรปลาหมอเนาะ ถ้าบ้านข่อยเอิ้นปลาเข็ง <laughs> ถ้าบ้านข่อยเอิ้นปลาเข็ง เนี่ย เนี่ย ก็หมกหมก เครื่องมันก็จะมีเขาจะตำ ตำพริกตำตะไคร้ หอมใส่ เนี่ยมากินกินด้วยกันค่ะอร่อยอร่อย นานๆที่จะได้กินกับข้าวบ้านเรา แล้วก็มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็มีหมู ทอดเหลือเหลือเนี่ยหมูทอดเมื่อวานอุ่นแข็งแข็ง กินได้กินได้กินให้หมด ของมันแพงกินหมด ค่ะ เพื่อนมากินข้าวด้วยกัน แล้วก็มีมีฟักทองนึ่ง เนี่ยมีฟักทองนึ่งแบบนึ่งนึ่งโบราณนะเนาะเมื่อก่อนพ่อแม่เราพอมีฟักทองแก่ก็นึ่งไว้ให้กินเอามะพร้าวโรยไว้โอ้ยแย่งกัน เนี่ย <laughs> ก็ กับข้าวเราก็มีอย่างนี้แหละค่ะง่ายๆไม่มีอะไรมาก พริกเผ็ด <laughs> พริกเผ็ด ขอน้ำกินหน่อยนะ <laughs> กินพริกลูกเดียว เผ็ด <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้กินพริกแล้วมันก็เผ็ดเผ็ด กินอีกหน่อยเด้อค่ะค่ะเนี่ย เนี่ยปลา เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกปลาอะไรนะลูกมันไอ
ปลาลูกคอก
เออปลาลูกคอกเนี่ยเขาเรียกปลาลูกคอก
ปลาข่อ
ปลาขอ <laughs> ปลาข้อ
ปลาเข็ง
อืม
ปลาซิว
อืม หลายปลาเขาเรียกว่าอะไรหมกหมกปลารวมมิตร
ปลาหมอ หมกรวมมิตร
หมกหมกรวมมิตร เพราะว่ามันมีหลายปลา หมกปลารวมมิตร ก็แซ่บอยู่ นานๆนานๆกินก็แซ่บอยู่ แซ่บมากๆ โอ๊ยเผ็ดเผ็ดพริก ขอข้าวหลามหน่อย เผ็ด อันนี้กินเผ็ดไม่เก่ง
เอามีข้าวหลามด้วยไม่ใช่เหรอ
นี่มีข้าวหลามนะ
ไหนไปเอาข้าวหลามโน่นโน่นโน่นมาวางมาด้วยนะ
เออ
เออ
ข้าวหลาม นี่ข้าวหลามค่ะข้าวหลาม
ข้าวหลามน้อย
ข้าวหลามน้อยข้าวหลามใหม่หอมมากอร่อยเลย กินแก้เผ็ด
ไหนดูสิข้าวหลามนี่เหรอ
อืมนี่แหละข้าวหลาม
อ๋อนี่เหรอลูกอันเล็กๆท่อนเล็กๆนะเอา
อย่างเงี้ยอร่อยอ่ะ
ไอ้นนอีกท่อนหนึ่งไม่ใช่เหรอหรือมันออกแล้ว
อ๋อนี่ไง อันเล็กๆอย่างเงี้ยแหละอร่อย
อืม อืม
เนี่ย พูดถึงว่ากินกินอันเดียวอ่ะก็อิ่มนะอิ่มครึ่งวัน
อืม
กินอยู่ได้
บอกให้ยายไทยๆดูเนี่ยข้าวหลามเมืองไทยไม่ใช่ว่าเอาไปใส่ ใส่เว็บ
ยายอ่ะข้าวหลามอย่างเงี้ย
<laughs> เนี่ย
ข้าวหลามเหมือนยายหนูทำไม่เป็น
<laughs> นี่ข้าวหลามเมืองไทยของแท้
เออนี่ข้าวหลามอ่ะ ยายบอกไม่รู้จะไปหาไม้ไผ่ที่ไหน
ยายไทย
อร่อยอยู่ นี่ก็อร่อยอยู่ ข้าวใหม่มันหอมอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ